เดินทางนะครับ ไปรับน้องอาริซูสีเทาแลมโบนะเทาแลมโบ
เอาจริงเหรอเอาจริงเหรอ
อุ้ย
ทำไมมันเสียวจัง
มันขูดอุ้ยไหลไหลไหล
เฮ้ยพี่ใหญ่พูดเรื่องของกลัวดิ
อุ้ย ไอ้เหี้ยปีนึงอุ้ย
เราเล่น พี่หนูกลัวหนูกลัว
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมโตพาซ่ากันอีกแล้วครับผมตอนนี้เราก็จะเป็นวัยรุ่นอ 1.9 ครับจะบอกว่าแบบหลายๆคนก็เรียกร้องมาแล้วก็ไม่ได้ทำมาโหหลายทีนะเกือบเดือนเหมือนกันนะทุกคนวันนี้ก็กลับมาอีกแล้วเพราะว่าเจ้าของรถเนี่ยเราไม่เจอกันมาใช่ไหมล่ะไม่รู้คลิปไหนลงก่อนลงหลังก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันวันนี้เรามากับวัยรุ่น 1.9 นะครับ400 ม้านะครับที่พื้นนะครับไม่อยากจะบอกว่าถ้าเจอคันนี้ก็อย่ามาดันแล้วกันนี่ นี้เราก็มาอยู่เจ้าของรถแล้วอันนี้เอาเสื้อมาฝากผมด้วยนะครับ
ครับผม
นี่ดูข้างหลังนี่ คือนี้เป็นเสื้อแก๊งเราเหรอครับ
อันนี้เป็นเสื้อของผมเองครับผมเสื้อใช่ครับผม
เอาเป็นเสื้อเราเลย โอ้ยทำให้สักตัวสองตัวจะไปขายต่อก็วันนี้ทุกคนยืมรถเขามาเพราะว่าครั้งที่แล้วเราก็ถ่ายคลิปกันไปเนาะ
ใช่ครับผม
ใช่เราก็รีวิวเรียบร้อยนะครับแล้วก็เจอกันโดยบังเอิญเจอกันแบบว่าเหมือนจะเจอตีนกันอะ แต่ว่าเราก็แบบภูมิใจครับที่แบบว่ามีคนติดตามเรานี่ทุกคนอะมาดูเผื่อใครไม่ได้ดูคลิปนั้นอีกรอบนึงรีวิว
ได้ครับผม
อะเล็กๆน้อยๆอ่ะถือเลย
ฝากระโปรงก็เป็นของ พี่อ่านจับคาร์บอนครับผม แล้วก็ไฟหน้าแปลงเป็นตัวท็อป 2022 แล้วก็ไฟตัดหมอกก็แปลงมาครบหมดแล้วครับผม ไฟหน้าไฟท้ายแปลงหมด
แปลงหมด
ใช่ครับผม แล้วก็
คันนี้ม้าเท่าไหร่นะม้า
ม้า 400 บวกครับผม
400 บวกครับน้องๆเจอก็อย่ามาดันนะครับพอดีเป็นรถที่แรง
ครับผม ห้องเครื่องทำกับร้านพี่แบงค์คลอง3ครับผม
ช่วงล่าง
ช่วงล่างทำกับร้านอาร์ตการยางเกาะโพ
นี่แล้วมาดูนี่ทีเด็ดมันอยู่นี่ไม่ต้องห่วงเลยวันเนี้ยเก็บทุกลูกระนาดบอกเลยยางหลงยางหลังคือรถมันเป็นทรงสนามเนาะ
ใช่ครับผม
เคยเอาไปวิ่งไหม402 เมตร
เคยวิ่ง 402 เมตร วิ่งอยู่ 11.9 ครับผม
โอ้ใช่เหรอ
ใช่ครับผม
เฮีย 11.9 นี่รถสปอร์ตเลยนะ
<laughs> คันนี้มันยังลงได้อีกครับผม
ลงนี่อีก
ใช่
วัยรุ่นของแท้นะเนี่ยเดี๋ยววันนี้ขอประเดิมหน่อยละกันลูกระนาดมอ
ได้ครับผม
ก็ประมาณนี้ละกันเอาเป็นว่าใครที่ชอบดูคลิปกระบะซิ่งก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งกันด้วยตอนนี้ก็มีนี่ดูรถคันนี้ นี่ขนาดคันนั้นยังมอง นี่ 8-9 ล้านวิ่งแข่งกันผมป่ะ เจ้าของมองเลยเสียว <laughs> อันนี้ไปติดตามได้ที่ไหนครับ
ลืมกดกระดิ่งนะครับ ติดตามได้ที่ TikTok ครับผม
มี TikTok ด้วย
ใช่ครับผม ดีเล็กนะครับ TikTok แล้วก็เฟซชื่อชาคิดสอนดีภาษาอังกฤษ
ตีเล็ก
ครับผม
อันนี้มีตุ๊กตาหน้ารถแล้ว
ใช่ครับผม
ผู้หญิงไม่ต้อง add มาแล้วครับขอร้องขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
<laughs> ครับ
เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไปรับสาวคนหนึ่งนะครับซึ่งสาวคนนี้เคยมาออกช่องเราแล้วรอบหนึ่งสมัย Open House โหสมัยตอน Open House นะครับทุกคนก็แบบซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขามีเจ้าของหรือยังอ่ะกลัวเอาออกไปได้อ่ะเนาะนายเนาะ ผมก็เลยต้องทำการบ้านนิดนึงเกิดก็ยังไม่มี เขาบอกว่าเขาไม่เคยนั่งแลมโบแต่เห็นรูปใน IG อ่ะเอ๊ะเหมือนนั่ง BM อ่ะก็ต้องระดับหนึ่งแหละก็น่าจะเหมาะสมกับผม เดี๋ยววันนี้มาดูแล้วกันนะครับว่า reaction ของน้องไอซ์เป็นไงเพราะวันนี้เนี่ยผมบอกน้องไอซ์ว่าเฮ้ยวันนี้เดี๋ยวมาถ่ายรูปกับรถหน่อยถ่ายคลิปกับรถหน่อยเพราะว่าครั้งที่แล้วเราเอาแลมโบมารับไงอันนี้สามารถถ่ายได้เนาะแบบฮาๆเนาะ
ถ่ายได้ครับผม
เพราะว่ากลัวดราม่ากันไงแบบเอ้ยเอารถมาทำอย่างงี้เนาะแต่ว่าก็ชิวๆเนาะเราก็คุยกันก่อนถ่ายอยู่แล้ว
ได้ได้เต็มที่ ครับผม
เนาะ
ครับ
อันนี้เตรียมควักมีดแล้วนะใจเย็นครับเดี๋ยวโทรหาน้องไอซ์ก่อนละกันก็คือวันนี้ทุกคนน้องไอซ์เขามาเรียนแล้วก็แบบว่าผมก็เห็นใน
ครับผม
story ก็เลยคุยกันว่าเอ้ยเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยมาถ่ายคลิปกันไหมถ่ายรูปกับรถถ่ายอะไรเงี้ยเพราะว่าน้องเขาคุยง่ายมากอะทุกคนแล้วก็ที่สำคัญอันนี้ผมเพิ่งรู้นะเป็นเพื่อนกับน้องเฟิร์นตายแล้วโลกมันแคบจริงๆอ่ะเดี๋ยวผมโทรไปหาเลยแล้วกันว่าโทรแล้วนะอันนี้ก็สามารถโทรได้ตามปกติอะครับ
รับไหวหรือเปล่า
ถ้าไม่เกิน10 วิแสดงว่ามีใจ
กำมัดรอเลย กำมัดรอ
ไม่รับอุ้ยรับแล้ว
รับแล้ว
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหลว่าไงพี่
อยู่ไหนครับ
หนูอ่านหนังสืออยู่หอสมุดอะ
โอ้ยเด็กนักเรียน
ว่าไง
วันนี้ที่นัดกันถ่ายรูปรถเหรอครับรถที่เรา
อ๋อ
ใช่ว่างสะดวกไหมครับหลังมอ
ได้ได้ได้
ได้ใช่ไหม
ได้พี่
โอเคก็เดี๋ยวสะดวกกี่โมงอะหรือว่างเลย
ตอนนี้หนูก็ว่างนะ
ว่างเลยโอเคเดี๋ยวพี่ไปรับประมาณ5 นาทีถึงนะ
อ๋อ5 นาทีเหรอได้ได้เดี๋ยวหนูลงไปรอเลย
โอเคโอเค
ทุกคนครับ
เจอกันจ้า
ค่ะ
ไปตากล้องไปรอก่อนมึงอะขับรถไปสิ
ทุกคนครับ เสียงหล่อเลยเสียงสาว
เอ้ามันก็ต้องมาดหน่อยปะมาดมันก็ต้องขึ้นหน่อย
คุยกับน้องอ๋อเหรอมึงนี่มึงกูเนี่ยสาวครับ
ไปดิเดี๋ยวน้องเขาลงมาเป็นตากล้องรอก่อนไปตากล้องเดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้นแล้วกันเนาะ
ครับ
หอสมุด โอเคครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้นะครับเราออกเดินทางนะครับไปรับน้องไอซ์เขาอยู่ที่หอสมุดเดี๋ยวเราไปรับที่หอสมุดเอ้า ไม่มีที่คาดเข็มขัด1 2 3โอ้ยของแท้โอเคครับทุกคนต้องบอกว่าน้องไอซ์เสือทุกคนก็คือแบบดูทรงเป็นลูกคุณระดับหนึ่งนะลูกคุณหนูอ่ะผมก็เลยแบบไม่รู้ว่าแบบน้องจะ react ยังไงนะน้อง react แบบงงๆก็ห้ามว่าน้องนะไปครับทุกคน โอ้โหขูดขูดขูดไอ้เหี้ยแล้วขูดลูกกระดาษ ไอ้เหี้ยแล้วเสียงดังจัดไป ฝากครับ วัยรุ่น1.9มาแล้วครับทุกคนมีแต่คนมองอันนี้ของจริงเลย เดี๋ยวจะบอกว่าตื่นเต้นนะเพราะว่าอุ๊ย เฮียขูด แต่เจ้าของรถบอกว่าไม่เป็นไรขูดได้ไอ้เหี้ยขับยากจังวะใครที่เป็น FC สาย 1.9 คอมเมนต์มาหน่อยนะครับวันนี้จัดรถมาให้ใหม่ โอ้โหมันขูดอ่ะ วันนี้จัดรถมาให้ใหม่สวยๆเลยตามคำขอทุกคนเดี๋ยวไปดูแล้วกันว่า react น้องไอซ์สื่อจะเป็นยังไงนะครับหลายๆคนถามทำอุ้ยกระตุกกระตุกทำไมถ่ายแต่มากรุงเทพคือออกไปข้างนอกมันก็ไม่ค่อยมีคอนเทนต์อ่ะทุกคนเอาเป็นว่าถ้ามีโอกาสออกไปถ่ายข้างนอกผมก็จะจัดให้ทุกคนนะครับ เดี๋ยวก็ถึงแล้วอุ้ยไอ้เหี้ยมันขูดไอ้สัส อุ้ยมันกระตุก มันขับยากจังวะโอเคเดี๋ยวโทรหาน้องไอซ์ก่อนฮัลโหล
เอาเหรอ
ตอนนี้พี่จะ
จะถึงแล้วเหรอ
ใช่ครับพี่จะถึงแล้ว
อ๋อ โอเคค่ะเดี๋ยวหนูลงไปรอเลย
โอเคครับ โอเคจะถึงแล้วนะสี
อ๋อโอเคค่ะหนูรออยู่
โอเคสีเทาแลมโบนะเทาแลมโบ
อ๋อโอเคได้ได้
คล้ายๆคันเดิมที่เอามารับตอนนั้น
โอเคค่ะ
ไปไหน
เอาจริงเหรอเอาจริงเหรอ
เอาจริงขึ้นมาเลย
โอเค ไหนบอกแลมโบไง
ไม่บอกว่าเทาแลมโบไม่ได้บอกแลมโบ
โอ้โห ทำไมมาเวเนี้ย
เอาไป ไม่มี
เอาดิ
เดี๋ยวไปบ่ายกล้องก่อน
แต่ก็เอ้า
ตกใจปะ
ก็นิดนึงก็ใช่เหรอวะอะไรเงี้ยแต่ก็สีเทายังเอะใจว่าใช่เหรอวะ
เมื่อกี้มาทำอะไรอ่ะ
ก็รอพี่ไง
อ๋อรอเหรอ
ใช
อ๋อเป็นไงรถพี่เฟียวปะ
่ ก็แบบเดี๋ยวควันดำปะเนี่ย
ไม่
อืมอืม
ดำแต่ว่าพยายามจะขับให้มันไม่ดำดูนี่
อ๋อ เชี่ย
เอาเตี้ยกว่าแลมโบอ่ะเตี้ยกว่าแลมโบเวลาที่เอามารับอีก
เออ อืมจะไปรับใครต่อปะเนี่ย
ไม่มีครับไม่มีอุ้ย
ว่างดี
ไม่มี
อ่า
อุ้ย
อย่าแกล้งหนูดิ
ไม่พยายามขับให้มันไม่ดีดอยู่รู้จัก All New 1.9 ปะ
ไม่ค่อยรู้จักอ่ะ
ไม่รู้จักเป็นสาวมอกรุงเทพอ่ะเนาะเป็นสาว
ไม่ค่อยรู้จักแบบรุ่นรถอยู่แล้ว
อ๋อก็รู้แค่ว่าแลมโบเบนซ์อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่รู้จักเหมือนกันไม่รู้เลย
เอาไม่รู้เลย โอ้เราเคยนั่งกระบะซิ่งมาก่อนปะ
ไม่น่าเคยอ่ะ
อุ้ย
ทำไมมันเสียวจัง
มันขูดอ่ะ
ทำไมมันขูดอ่ะ
พอดีแล้วมันเตี้ยครับใจมันล้างมันก็เลยแบบต้องแบบโหลดเตี้ยนิดนึงเรื่องโทรศัพท์กิ้งไปนู่นแล้ว เรื่องโทรศัพท์อยู่ตรงนู้นเก็บไว้หน่อย
เออไหนอ่ะ
อยู่ตรงด้านซ้ายอ่ะ
อ๋อมันกิ้งมาได้ไงอะพี่
มันตกเมื่อกี้รถมันกระตก
เอ้าใครทักมาเต็มเลยอ่ะ
อุ้ยไม่มีครับไม่มีดูดิเขามองเราดูดิ
เขาตกใจไงว่าไอ้รถคันนี้มันแปลกๆเนาะขับแปลกๆเนาะ
กลัวขับไม่ถึงอะดิอันนี้จะไปไหนต่ออ่ะ
ว่าจะไปห้างอะไรเงี้ย
ดูดิดูเขามองเราดิ
เออรถมันเท่เหรอจริงหรือปะเนี่ยทำไมมันเดี๋ยวคนมองอ่ะ
มองทำไมเขาอยากขึ้นด้วยหรือเปล่า
เฮ้ย อันนี้มันคือมันตัวสุดเลยเหรอ
มันไม่สุดแค่เสียงมันสุดทรงมันสุดเฉยๆ
อ๋อ
อุ้ยไหลไหลไหล
เฮ้ยพี่อยากพูดเรื่องของกลัวดิ
อุ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย มันโค
แล้วรถข้างหลัง
ไอ้เหี้ยแล้วมันดับสองคนเยอะๆอ่ะทุกคนเมื่อกี้รถมันไหลอ่ะ ดูเขามองดิ แต่ไม่เขินครับเพราะว่าตุ๊กตาหน้ารถสวย
จริงเหรอ สวยกว่าเด็กเก่าพี่ป่ะ
ไม่มีครับไม่มีดงไม่มีเด็กนะ
อ่าโอเค
มีละเอาจริงว่ามีล่าสุดก็ปีหนึ่งอะ
ปีหนึ่งก็ปีที่แล้วเอง เราเล่น
ปีหนึ่งวิ
พี่หนูกลัวหนูกลัว
ขูด ไอ้เหี้ยรถมันขูดอ่ะแต่เจ้าของรถเขาบอกว่าขูดได้เพราะว่าเขาชินแล้ว
จริงเหรอ ใจหนูสั่นมากเลยตอนเนี้ย
พอรถเหรอ
เพราะพี่หรือเปล่า
อุ้ย
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า
หนูกลัวตายอ่ะ
กลัวทำไม
ยังอยากใช้ชีวิตอยู่นะ
เคยนั่งกระบะซิ่งมาก่อนปะโชว์อย่างนี้เลยอะ
ยังเลย
ยังเหรอ
ยังยังยัง
แต่กระบะธรรมดา
เคยเคยเคย
อ้าวกระบะธรรมดาเคยเห็นปะ BM เคยยัง
เคยอยู
แล้วเบนซ์อ่ะ
่ เคย
ก็รถพี่ไง
เออรถพี่นั่นแหละไม่มีรถใครหรอก
แลมโบ
ก็รถพี่หรือเปล่า
อ๋อรถพี่หมดเลย
รถพี่หมดเลยไม่เคยไปนั่งกับใครทั้งนั้นอ่ะ
โอ้ยตาย ลืมถามเลยหลังจากคลิปนั้นที่ลงไปอ่ะเป็นไงบ้าง
เฮ้ยคนแบบมา follow เยอะมากเลยอ่ะ
คนมาติดตามเพิ่มเหรอ
ใช่มีแต่คนทักมา
มีคนทักด้วยเหรอ
ใช่ขอบคุณพี่มากเลยนะ
เอาดีๆ
จริง
ก็ขอให้งานปังๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็มาออกช่องผมบ่อยๆนะแบบมีฟอร์แน่
เอ้ยถ้าแบบคนยังไม่เบื่อก่อนอ่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าทุกคนผมกลัวแบบว่าน้องไอซ์สืบไม่มาออกกับผมอีกอ่ะถ้าสมมติว่าใครอยากให้ออกอ่ะคอมเมนต์มาเยอะ
อย่าลืมเมนต์กันด้วยนะคะ
ๆเออว่ามีแต่คนมองเราแบบตุ๊กตาหน้ารถเรามันน่ารักไง
อันนี้กระจกใสป่ะเนี่ย
แค่กระสกใจบางๆที่กันตรงกลางเท่านั้น
อ้าวพี่มองเด็กเหรอ เนี่ยเนี่ยเนี่ยร้ายอ่ะไม่ไหวไม่ไหว
เฮ้ยเขาบอกพี่โมโต อันนี้เรารีบไปไหนวะ
ไม่รีบไม่รีบพี่
โอเคเดี๋ยวที่บอกว่าจะถ่ายรถอ่ะถ่ายกับรถอ่ะจะถ่ายคันนี้แหละ
อ๋อโอเคได้ได้ได้
ได้เหรอ
ได้ชิล
อุ้ยดีว่ะ
มาหมกอาจากโชคดีขายดีขายดีนะคะคงสวยอ่ะพรุ่งนี้มาใหม่อีกทีเดี๋ยวป้าแถมฟรีนะคะคงสวยอ่ะได้ไหนอ่ะได้ทางรักใส่พงใส่ผักจัดหนักคงสวยอ่ะแต่อาหมวยไม่ชอบกินผักป้าบอกเดี๋ยวตักผักทิ้งหน้าหมวยอ่ะมาหมกอาจากโชคดีขายดีนะคงสวยอ่ะพรุ่งนี้มาใหม่อีกทีแถมฟรีนะคง
อุ้ยลืมเลยครั้งที่แล้วเราลืมถามอ่ะสเปคเป็นยังไงหรอสเปคเราอ่ะแบบเพื่อแบบคนจะไปตรงไปติดตามเนี่ยเผื่อจะมีหวัง
ชอบคนแบบตาสวยอ่ะตาหวานหวาน
คนสูงสูงที่ชอบไหม
เฉยเฉย
เอา
ไม่สนใจส่วนสูงอ่ะสนใจแบบตาเวลาแบบมองตามันจะแบบเข้าใจว่าเคยมองตาใครแล้วหลงรักว่า นั่นแหละ แค่นั้นเลย
เอาจริงๆว่าจอยสื่อเป็นคนที่เวลาพูดเราชอบมองหน้า
<laughs>
แล้วเวลาคนที่แบบ ไม่ชอบมองหน้ามันก็จะไม่รู้จะมองตรงไหนอ่ะไม่มองแล้ว
อุ้ย ไม่ได้พี่มองกันมองกัน
อ่ะลองมองกล้องดิเห็นว่าคนผู้ชมก็จะเขินนะ
ใครเขินไม่มีหรอกพี่
เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้
อุ้ยควันดำอ่ะข้างหลังอ่ะ
อ้าว ไหนบอกควันไม่ค่อยดำ
ไม่ค่อยดำแต่นี่คือเเราไม่ได้แบบซีเรียสใช่ไหมว่าจะขับรถอะไร
ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส
โอ้ย
ขอแค่คนขับน่ารักก็พอ
ดูเขามองรถเราดิ มองทำไมครับไม่เคยเห็นนะ
เพราะว่ารถมันสุดจริงเหรอ ทำไมคนมองเยอะจัง
สังเกตใช่ไหมว่าคนมอง
ใช่มองหมดเลยอ่ะ
คือปกติแบบคนเขาไม่ค่อยเห็นกระบะซิ่งในมอไงอ่ะเราเคยเห็นปะล่ะทรงอย่างนี้เลยอะขับในมอเรียนมา3
อืม
ปีอะ
ยัง
ใช่ไหม
ใช่
มันหายาก
หายากเหรอ
ปกติเด็กมองเทพมันขับรถแบบ4 ประตูกันไง
อืมพี่ด้วยปะ
ผมขับ2
ขับสองเหรอว้าว เฮ้ย
กิ่งทำไมหรอ
อื้อหือ
กลัว
ยังกลัวอีกเหรอ
กลัว ตัวควันดำด้วยดิ ดำเฮ้ยแต่มันพุ่งมากเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวลงตรงนี้ดีกว่าให้มันถึงนาที ฟืบเดี๋ยวลงไปเปิดให้นะครับ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมเฮ้ย รอบนั้นเราลืมถามเลยว่ารอบนั้นเราเหมือนแบบไปเห็นคนเมนว่าเล่น MV อะไรอ่ะ
อ๋อเอ็มก็สองเพลงอ่ะ
เพลงอะไรมั่งจำไม่ได้
In My Room ค่ะแล้วก็เรื่องราวที่ผ่านมา
เป็นไงครับวันนี้รีวิวหน่อย
ก็
รถ
มันคึกคึก
เป็นไงนั่งแล้วเป็นไง
ขูดขูดดีขูดขูดดีใจเต้นแรงดี ใช่
แต่ได้แรงพอรถ
เพราะพี่ล้อเล่นล้อเล่น
อุ้ยไหนมันก็ชงขนาดนั้นอ่ะ
ติดใจอะแบบอยากนั่งอีกอะแบบรู้สึกแบบวิชอบอะไรเงี้ยถ้าแบบขับแบบดีๆอะขับแบบซิ่งๆอะไรเงี้ยยังไม่เคยลองเลย
เอาว่าถ้ารอบหน้าถ้าอยากมาอีกอ่ะให้คนคอมเมนต์มาดีกว่าแต่ถ้าสมมติว่าใครทักมาอยากให้ไปนั่งไม่ต้องอันนี้ไม่ได้
ก็ เอาได้ เอาไม่ได้หรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องเป็นโมโตพาซ่า
เออโอเค
โอเควันนี้มาถ่ายกับรถก็ต้องขอโพสกับรถหน่อยได้ไหมเพราะว่ารอบที่แล้วมีคนคอมเมนต์ว่าทำไมถ่ายพี่แอสกินไอติมแค่10 วิเองขอ1 นาทีได้ไหม
โอ้โห
ติดลิขสิทธิ์ครับน้องๆอ่ะเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะ
ลังสิตมันร้ายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม ลังสิตมันร้ายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม
เจ้าของรถมานี่แหละครับ อยากให้บ้านเราเล่นๆเป็นไงครับวันนี้ เรามานั่งน่ารักไหม น่ารักครับ แฟนดูไปแล้วครับ <laughs> โอเควันนี้ก็ขอบคุณเจ้าของรถนะครับผมแล้วก็ขอบคุณน้องไอซี่ ถ้าใครอยากให้มาออกอีกนะครับผมก็คอมเมนต์กันมาเยอะแล้วก็ถ้าใครอยากให้คันนี้มาออกอีกก็คอมเมนต์กันมาได้ถ้ารอบหน้าอยากมาออกก็บอกได้
ได้เหรอ
ได้ เป็นเพื่อนกับน้องเฟิร์นด้วยไงก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
วิ เออ
โอเคครับพองั้นตอนนี้เดี๋ยวลาไปก่อนแล้วกันเนาะ
<laughs> ได้ค่ะ
ไว้เจอกันใหม่รอบหน้าครับ ครับ